อย่างที่เราทราบนะครับ ด้วยความที่โลกของเราหมุนเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูล log file นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พรบคอมพิวเตอร์มีความเกี่ยวข้องทั้งในมุมของผู้ใช้อินเทอร์เน็ต และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ และยังเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ ไอ ที ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูล log file ให้เป็นไปตามสอดคล้องตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับอลินนะครับ เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับพี่ท็อปนะครับ เป็นผู้บรรยายสาระดีๆจาก Softnix ครับ พี่ท็อปครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรครับ
ผมรุจิรพงษ์ฤทธิ์วงศ์นะครับ ก็ชื่อเล่นท็อปเราเรียกกันท็อปนะครับเรียกกันละกันง่ายๆนะครับ
ครับพี่ท็อป ครับผมพี่ท็อป
ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Softnix อยากจะขออัปเดตเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับฉบับที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งว่าด้วยเรื่องของการจัดเก็บ log ตามพรบนะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันในแง่ของการจัดเก็บ
ครับ
log ในฝั่งของ ไอ ที ในผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับว่าจะต้องปฏิบัติยังไงบ้าง พรบคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับฉบับที่ สอง ฉบับแรกของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเราใช้งานมา สิบ ปีเลยนะครับ
ครับ
สาระสำคัญในแง่ของเรื่องของการการจัดเก็บ log นะครับก็มีเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกัน ก็ผมขออนุญาตทำเข้าใจในเรื่องของการจัดเก็บ log ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับฉบับสองฉบับที่สองนะครับออกเป็นอยู่สาม สามเรื่องด้วยกัน หนึ่ง ก็คือเรื่อง identify สอง ก็คือเรื่องของ access นะครับ
อืม
สามก็คือเรื่องของ service เริ่มต้นจาก identify ก่อนนะครับการจัดเก็บ log ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับจะพูดถึงเรื่องของการจัดเก็บ log ควรจะต้องอาสามารถที่จะ identify เขาเรียกว่าหาตัวตนหรือหาตัวบุคคลได้นะครับ
ครับ
ตัวบุคคลหรือตัวตนที่ว่านี้อาจจะเป็นบุคคลที่กระทำความผิด หรือว่าตัวบุคคลที่สงสัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ log หรือว่าหลักฐานทางด้าน ไอ ที เนี่ยเราสามารถที่จะ identify ได้จากจากหลายข้อมูลนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความเฉพาะที่เขาเรียกว่า unique มันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือที่ที่ใน log ที่เราเชื่อเราเราดูกันก็คือ user ไอ ดี เวลาเราล็อกอินหรือว่าเราเราทำกิจกรรมต่างๆในระบบ ไอ ที เรานะครับเวลาเราล็อกอินหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ ไอ ดี ออกมานะครับซึ่ง ไอ ดี ตัวเนี้ยมันจะผูกติดที่เราเนี่ยแหละ
ครับ
เวลา เราต้องการสืบค้นสืบหาว่า user ไอ ดี ตัวนี้คือใครเนี่ย ไอ ที เขาจะหาได้ อย่างแรกเลย log จะต้องมี user ไอ ดี อยู่ ไอ ที จะต้องติดตั้งระบบ ของตัวเองยังไง จะต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยน implement นะครับ อะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้ระบบของตัวเองเนี่ยมีการพิสูจน์ตัวตนนะครับ มี user ไอ ดี เกิดขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยอาจจะต้องมีเรื่องของ Service พวกเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่ Authentication อย่างเช่น เอ ดี นะครับ Active Directory หลาย ๆ องค์กรมี หลาย ๆ องค์กรใช้อยู่ อย่างที่ สอง ก็คืออาจจะเป็น แอล แดป อาจจะเป็น Radius อ่าพวกเนี้ย ศัพท์ ไอ ที นะครับ แต่ว่าในวงการ ไอ ที จะทราบกันนะครับ
ครับ
พวกนี้อาจจะต้องมี องค์กรบางองค์กรนะครับ ถือ user เดียวกัน มี user name เดียวนะ แต่ว่าคนใช้ใช้ร่วมกันเยอะๆ สิบคนใช้
ครับ
user เดียว
<chuckles> ครับ
แล้วล็อกอิน มันก็จะเกิด user ไอ ดี เดียว
ครับ
แต่ว่ามันจะหา identify หาตัวบุคคลไม่ได้ เทคโนโลยีช่วยไม่ได้ แต่ว่า ไอ ที ครับ คนที่ดูแลทางด้าน ไอ ที ครับ จะต้องไปเพิ่ม user ให้เขา ให้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง user ห้ามบอกกัน ห้ามไปบอก password กัน อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
ก็ต่างคนต่างใช้ ต่างคนต่างถือรักษาข้อมูลของตัวเองให้ดีให้สำคัญนะครับ ถ้านอกจาก เอ ดี นอกจาก แอล แดป นอกจาก Radius มันมีอะไรอีกบ้าง มันก็จะมีพวก service อื่น ๆ ที่ ใช้ในการ identify หาตัวตัวตนได้ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่า user ไอ ดี นะครับ อย่างเช่นพวก service ที่เป็น ดี เอช ซี พี นะครับ ดี เอช ซี พี มันจะทำหน้าที่ในการการแจกจ่าย ไอ พี address ให้กับเครื่องอุปกรณ์เครือข่ายของเรา เวลาเราเครือข่ายมันก็จะแจก ไอ พี มาไอเนี้ยก็ยังพอที่จะไล่ดูได้ว่า ไอ พี นี้เป็นของเครื่องอะไรนะครับ แล้วใครเป็นเจ้าของเครื่องนั้นอะไรทำนองนี้มันพอจะไล่ได้ ถัดมาก็อาจจะเป็นพวก ดี เอ็น เอส พวกอะไรพวกนี้ เวลาเราเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะมี log ของ ดี เอ็น เอส ซึ่งมันอาจจะใช้ในการที่จะ track นะครับ ย้อนกลับมาว่า ไอ พี address ของ query ของของ record นั้นอ่ะคือใครอย่างนี้เป็นต้น บางเทคโนโลยีอาจจะเป็น แมค address นะครับมันจะเป็นเลขประจำตัวของเครื่องก็หนึ่งเครื่องก็จะมีหนึ่ง แมค address เราก็จะดูว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องเครื่องนี้อย่างนี้เป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังคง มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ มันไม่เหมือนเรื่องของ user นะครับ ซึ่งเกิดจากการ authentication นั่นก็คืออย่างแรกเรื่องของ identify ถัดมาคือ log ที่เกี่ยวข้องกับ access log นะครับ access คือการเข้าถึง เปรียบเทียบง่ายเราก็เข้าถึงอะไรเราเข้าถึงเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าถึงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างที่ สอง เราอยู่ข้างนอก เราต้องการที่จะเข้าถึงเครือข่ายในบริษัทเราในองค์กรของเราอย่างนี้เขาเรียกว่าการเข้าถึงเหมือนกัน แต่เป็นการเข้าถึงจากข้างนอกมาข้างใน อุปกรณ์ ไอ ที ที่ใช้หน้าที่ในการเชื่อมต่อในการเข้าถึงเครือข่ายทั้ง สอง ประเภทนี้ มันก็จะมีอย่างเช่น firewall นะครับ ทุกองค์กรมี firewall แน่นอน firewall ก็ทำหน้าที่ NAT นะครับให้เครื่องที่อยู่ในเครือข่าย ออกไปยังอินเทอร์เน็ตที่อยู่นอกเครือข่าย ก็ใน NAT log เองครับที่อยู่ใน firewall เองเนี่ยมันก็จะบันทึก log ของการเข้าถึงเครือข่าย พวกนี้เราต้องจัดเก็บ log สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ ใน NAT log หรือว่าใน log firewall มันจะมีข้อมูลตัวหนึ่งที่ใช้ในการ ยืนยันตัวตนได้ก็คือ ไอ พี address ซึ่งเราอาจจะต้องเอาไป map กับ user อีกทีนึงว่า ไอ พี นี้คือใครเป็นเจ้าของอยู่ในเวลานั้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกล่ะ เราต้องการที่จะรีโมทต้องการ access เข้ามาในในเครือข่ายของเราเพื่อมาใช้ทรัพยากรบางอย่าง เช่นมาใช้ไฟล์มาดาวน์โหลดข้อมูลออกไปหรืออะไรทำนองนี้เราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราอาจจะ วี พี เอ็น เข้ามานะครับ วี พี เอ็น ก็จะเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ใช้ในการเชื่อมเครือข่ายเข้ามาข้างในนะครับ Log ของ วี พี เอ็น เราอาจจะต้องเก็บด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็น log ประเภท Access Log เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง ก็อาจจะเป็น log ของ การเข้าถึงเครือข่าย Wi-Fi อย่างเงี้ยครับ ทุกองค์กรน่าจะมี Wi-Fi แน่นอนนะครับ ปัจจุบัน เราคงไม่ค่อยเห็นการการเสียบสายแลนเข้าไปถูกไหมครับ เราก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi log ของ Wi-Fi เราควรจะจัดเก็บด้วยเช่นกัน มันก็จะมี ไอ พี address นะครับ มี แมค address ข้อมูล สอง ตัวเนี้จะช่วยในเรื่องของการ identify เขาเรียกว่าหาตัวบุคคลนะครับ หาเจ้าของ ไอ พี ได้ว่าคือใคร ก็นั่นคือข้อมูลประเภท log ที่ที่เป็นประเภท access log นะครับ ตัวสุดท้ายคือ log ของ Service นะครับ Service Service มีอะไรบ้าง Service ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ มีกำหนดอยู่อยู่ Service สำคัญสำคัญอย่างเช่น อย่างแรกเลยคือ Service ของเว็บเซิร์ฟเวอร์องค์กรองค์กรใดที่ให้บริการ เว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่ หมายถึงว่ามีเว็บไซต์นะครับ มีเว็บเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่ นำเสนอข้อมูลขององค์กร อาจจะเป็นเว็บอีคอมเมิร์ซเพื่อขายของทำธุรกรรมทางด้านทางด้านออนไลน์ต่างๆ พวกนี้ เราจำเป็นจะต้องเก็บ log ของเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ นี่คือพรบกำหนดไว้เช่นกันต้องเก็บ log ของของเว็บเซิร์ฟเวอร์ service ถัดมาคือ service ของ mail server mail server ทุกองค์กรใช้เช่นกันนะครับ เราก็ต้องจัดเก็บ log ของ mail server ด้วยอ่าเราไปใช้เมลของคนอื่น อย่างเช่น ไปใช้ของต่างประเทศอย่างเงี้ยเราจะจัดเก็บ log ยังไงนะครับ ผู้ให้บริการอยากตอบคำถามตรงนี้อย่างนี้ครับ ผู้ให้บริการ ซอฟต์แวร์ให้เราเขาเรียกว่า software as a service นะครับเขาจะต้องทำหน้าที่ในการจัดเก็บ log ให้เรานะครับ เรามีหน้าที่ เขาเรียกว่าไปใช้เขาก็คือซื้อซื้อซื้อบริการเป็นซอฟต์แวร์เขา เราไม่ได้เป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า infrastructure นั้น ถ้าเราเป็นเจ้าของเราต้องเก็บเองนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราไปเช่าใช้นะครับ ผู้ให้บริการต้องเก็บให้เรา เงื่อนไขการจัดเก็บ log ของผู้ให้บริการก็จะเป็นอีกอีก challenge หนึ่งที่ต้องจัดเก็บ log ให้กับลูกค้าเขาด้วย ตรงจุดนี้นะครับ สรุปอีกทีนึงก็จะมี log ของเหตุการณ์ประเภท Identify นะครับ log ของเหตุการณ์ประเภท Access log นะครับ แล้วก็ log ของเหตุการณ์ประเภท Service นะครับ Service Mail Service Web Service เกี่ยวกับไฟล์อย่างเช่น เอฟ ที พี อย่างนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเก็บ log ของอุปกรณ์อะไรก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ทาง Softnix อยากจะแนะนำนะครับ คือ การรักษาเรื่องของเวลาที่เรียกว่า sync time ครับ ให้เวลามันตรงกัน เวลา log ออกมาเวลาคนละคนละ เวลาเลย ในการหากระทำความผิดเชื่อมโยงไม่ได้ อย่างนี้ก็ต้องเป็นปัญหา เพราะฉะนั้น ไอ ที เองจะต้องทำการ synchronize ครับ time ให้ตรงกันกับทุกๆ อุปกรณ์ที่มีอยู่ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เวลาเราบริหารการจัดการ log การจัดการ manage ต่างๆ log เนี่ยมันมีหลักในแง่ปฏิบัติอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ซี ไอ เอ ครับ ซี ไอ เอ ย่อมาจาก confidentiality นะครับ ก็คือการรักษาความลับ การการปกป้องข้อมูล การรักษาเรื่องของ permission ในการเข้าถึงไฟล์ คนที่มีสิทธิ์เข้าถึงไฟล์ log ควรจะเป็นคนที่รับอนุญาต เราไม่ควรจะกำหนดสิทธิ์ให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าถึงได้นะครับ นั่นก็คือการกำหนดชั้นความลับนั่นเอง ตัวที่ สอง ก็คือเรื่องของ integrity เราหมายถึง log นะครับ จะต้องมีระบบในการยืนยันความคงสภาพ ความถูกต้องของข้อมูลนะครับ ต้องเราต้องรู้ว่าข้อมูล ถ้ามีการปลอมแปลงเปลี่ยนแปลง อาจจะเกิดจากการกระทำความผิดของของเจ้าตัวเอง อย่างเช่นสมมุตินะครับ ไอ ที ทำผิดเอง ไอ ที ไปลบร่องรอยหลักฐานตัวเอง อย่างนี้เป็นต้น ที่อยู่ใน Centralized Log เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีการทำ integrity ที่ดีพอนะครับ มีการทำ hashing ที่ดีพอนะครับ เราจะสามารถเช็คได้ว่ามันมีการปลอมแปลงเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่น่าเชื่อถือในในเรื่องของความความน่าเชื่อถือของข้อมูล เวลามีประเด็นใช้หลักฐานตรงนี้ในการสู่ชั้นศาลหรืออะไรต่างๆ พวกนี้ข้อมูลมันจะด้อยความน่าเชื่อถือ นั่นก็คือเรื่อง integrity นะครับ ตัวอักษรที่สามก็คือ A นะครับ availability นั่นคือความพร้อมสภาพต่อการใช้งานครับ การจัดการการจัดเก็บ log ของเราต้องพร้อมเสมอในการใช้งาน ไม่ใช่ว่าเวลาเราต้องการจะใช้ข้อมูล log เราต้องใช้เวลาในการในการรวบรวมในการหามา อย่างนี้ไม่เรียกว่า availability ไม่เรียกว่าพร้อมนะครับ ระบบต้องพร้อมต้องการใช้เมื่อไหร่ก็ต้องใช้ได้เมื่อนั้นนะครับในแง่นี้ ซี ไอ เอ ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าในมุมของ ไอ ที ควรจะต้องตระหนักนะครับ ในมุมของ Softnix เองครับเราเรามีการทำเป็นเป็นเอกสารเขาเรียกว่าเป็นเป็น white paper ครับ เพื่อแนะนำนะครับแนะแนวเรื่องของการจัดเก็บ log ตามพรบคอมพิวเตอร์ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับให้ถูกต้องว่าควรจะปฏิบัติเช่นไรนะครับ เรามีอยู่บนเว็บไซต์ของ Softnix นะครับ สามารถผู้ใดสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ Softnix นะครับแล้วไปดาวน์โหลดได้เราแจกฟรีครับ
สำหรับคลิปบรรยายที่พี่ท็อปบรรยายไปวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทางผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ พี่ท็อปก็เล่าถึงแนวทางการจัดเก็บข้อมูล log file นะครับ ตามพรบคอมพิวเตอร์ปี หกสิบ ไปแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ